สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตนะครับ ฝากถึงตั้มวังดู่นะครับ พอดีว่าทางโรงพยาบาลกระทุ่มแบนนะครับ โทรมาเมื่อสักครู่นี้ ผมก็คุยตั้งนาน เขาบอกว่าให้กลับมาเอายา ผมนึกว่าตั้งแต่เคสที่ผมพาไปที่โรงพยาบาลสามพรานนะครับ ซึ่ง เอายามา เย็นปุ๊บหนีออกจากบ้านไปนะครับ ยังไม่ได้กินสักเม็ดเลย เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ เมื่อประมาณ 18 นาฬิกากว่าๆเนี่ยนะครับ ทางโรงพยาบาลกระทุ่มแบนโทรมาหาผมว่า ให้ติดต่อคุณสายชนนะครับ หรือตั้มวังดู่นะครับ ให้เขามาเอายาไปกินนะครับ ซึ่ง ไปที่โรงพยาบาลเสร็จนะครับ ขอตัง พยาบาลกลับบ้าน 30 บาทนะครับ เดินทางไปไหนผมก็ไม่ทราบ แต่ตอนนี้ก็คงจะอยู่ที่แถวกระทุ่มแบนนะครับ สาย 4กระทุ่มแบนนี่แหละ ก็ถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับ น้องเอ้ยไปเอายาไปกินนะครับ ไปเอายาไปกินแล้วก็รักษาตัวเอง อย่าไปเล่ร่อนไปให้คนอื่นเขา ไปแพร่เชื้อให้คนอื่นเขานั่นมันไม่ดี ทางหมอเขาก็เป็นห่วง ส่วนพี่เองก็หมดภาระทุกอย่างจากเองแล้วนะครับ ก็ ต่างคนต่างอยู่นะก็ไปหา รักษาตัวเองแล้วกัน ไปที่โรงพยาบาลเขายินดีที่จะช่วยเหลือ เพราะว่าได้สิทธิ์รักษาฟรีที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบน พอดี จะได้เชื่อมอยู่นะครับ ไฟตก ก็มีสิทธิ์รักษาฟรีที่กระทุ่มแบนรักษาตัวให้หาย หรือว่าก็ให้ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วกันอย่าเอา ไปเร่ร่อนเพ่นพ่านแบบนี้นะครับ หลายคนก็ถามหาตั้มวังดู่เยอะนะครับ หลายคนมาดูคลิปย้อนหลัง ตั้งแต่คลิปเก่าๆนู่นนะครับ ก็คิดว่าเป็นปัจจุบันบ้าง ซึ่งไม่ได้ดูวันที่กันก็ถามหาแต่วังดู่วังดู่ ผมเองก็ไม่ทราบว่าตั้มวังดู่อยู่ไหนนะเพิ่งทราบข่าวเมื่อสักครู่นี้เองว่าทางพยาบาลโทรมานะว่าคุณสายชนหรือตั้มวังดู่เนี่ยเข้ามารักษาตัววันนี้นะครับ แล้วก็ ไม่ได้เอายา เมื่อกี้การ์ดมีปัญหานะครับ ขอตังพยาบาล 30 บาท แล้วก็เดินทางกลับค่ารถ ผมก็ไม่ทราบไปอยู่ไหน ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะน้อง ไปรักษาตัวซะนะครับ หรือใครที่พบเห็น ตั้มวังดู่นะครับ คือไม่ต้องแจ้งผมหรอก นะครับ พาเขาไปหาหมอที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบนนะครับสมุทรสาคร พาไปรักษานะครับ แล้วก็ ระยะห่าง ถ้าอยู่ใกล้ก็ทิ้งระยะห่างนิดนึงนะครับ ซึ่งเป็น ตั้มวังดู่เป็นโรคทีบีนะครับ โรคติดต่อหรือว่าโรคทีบีนั่นเองนะครับติดต่อทางลมหายใจระยะ ประชิดนะครับ แล้วก็ใช้ของร่วมกัน อันนี้ผมไม่ได้มาประจานนะครับ ก็แค่แจ้งเตือน พยายามแจ้งเตือนทุกคนแล้วว่า เขาไม่ได้อยู่กับผมแล้วนะครับ บางคนก็ดราม่าด่าผมสารพัดเลย ว่า เอามาทำกระแสบ้าง มาเอามาทำยอดทำวิวอะไรบ้าง ถามว่า ใครเป็นผู้เสียหาย <laughs> มากกว่า ผมนะครับเป็นผู้เสียเงินเสียทองนะครับในค่าดูแลอะไรต่างๆ แถมต้องมาเสี่ยงหลายๆอย่าง เข้าใจก็ไม่เข้าใจไม่เป็นไร ผมก็ไม่ได้ว่าทั้งหัวมัน ผมก็แคร์คนที่เข้าใจดีกว่านะครับ หลายคนก็เป็นห่วง หลายคนก็เป็น FC ตั้มวังดู่อยู่นะครับ ก็พยายามสอบถามข่าวผมก็อ่านแต่ผมก็ไม่ตอบอะไร ผมขี้เกียจตอบนะครับไร้สาระไปแล้ว ตอนนี้ผมมาทำอย่างอื่นให้ แบบ สร้างตัวนะครับสร้างตัวสร้างทีมงานกับงานใหม่ต่างถิ่นนะครับซึ่งไม่ได้อยู่ที่นครปฐมแล้วอยู่ต่างถิ่นฐานแล้วก็พยายาม สอนชาวบ้านนะครับทั้งโซเชียลแล้วก็ในพื้นที่ นะครับวันนี้ก็ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่เป็นพิธีทางพี่น้องทางอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมมาอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยก็ ดูแลหลายชีวิตเหมือนกันนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ อดีตที่เคยดูแลตั้มวังดู่ ชีวิตผมไม่เคยไม่มีคนอยู่ด้วยนะครับอยู่ด้วยตลอดที่นี่ก็ 3-4 ชีวิตนะครับที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ครูแดนอีกนะครับครูแดนก็เพิ่งเดินทางมาตอนนี้แดนจะเป็นคนที่เป็นผู้ช่วยผมนะครับคอยดูแลเรื่องการขายหรือการดูแลการลำเลียงส่งสินค้าส่งของอะไรเงี้ยการตลาดด้วยผมเองก็จะ เป็นคนผลิตแล้วก็เป็นคนเทรนให้ลูกน้องในอนาคตที่จะ มีการเข้ามาอยู่ด้วยนะครับแต่ผมขออนุญาตไม่เอาตั้มวังดู่นะครับมาอยู่ในชีวิตนะครับมันทำให้คนอื่นเขาหวาดระแวงนะครับทำให้คนอื่นเขาไม่มีความสุขนะครับผมก็พยายามกัดฟันอยู่เป็นปีๆเหมือนกันนะครับพยายามล้างไว้เพื่อไม่ให้เอาโรคติดต่อไปแพร่ให้กับคนอื่นเขานะครับนี่คือจุดประสงค์ของผม นะครับผมไม่ได้หากินเพราะยอดวิวนะครับพี่น้องจะบอกให้หลักๆผมหากินด้วยลำแข้งตัวเองนะครับการทำคอนเทนต์ทำคลิปอะไรต่างๆมันก็เป็นคอนเทนต์หนึ่งที่เราอยากแสดงออกนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปตลกเพลง หรือว่าคลิปสาระนะทุกวันนี้ผมก็ทำเรื่องสาระให้เต็มที่ให้พี่น้องได้รับชมกันทั่วประเทศว่าสาระต่างๆที่ผมพยายามสอนให้พี่น้องทั้ง ในพื้นที่แล้วก็ทั้งทางโซเชียลซึ่งพี่น้องรับชมอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วหลายคนก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาผมนะครับทั้งเรื่องคาแคร์ทั้งเรื่องถ่านก็พยายามโทรเข้ามาสอบถามโทรเข้ามาขอคำปรึกษาสารพัดเรื่องราวที่ พยายามทำแล้วให้มันเกิดประโยชน์กับ ผู้อื่นผู้รับชมนะครับดังนั้นก็ คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับเรื่องตั้มวังดู่ถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่หรือคนที่พบเห็นตั้มวังดู่อยู่แถวทุ่มแบนนะครับก็ช่วยพูดกับเขาหน่อยให้ไปรับยานะครับกลับมาทานซะ นะจะได้เรียกชีวิตตัวเองไป อีก ยาวนะครับเพราะโรคพวกนี้มันก็เราก็เป็นห่วงเรื่องการเอาไปแพร่ให้กับคนอื่นเนาะผมเองก็มีภาระอีกเยอะนะครับที่ต้องดูแลไม่ใช่มีแค่ต้องมานั่งทำคอนเทนต์อย่างเดียว นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เข้าใจนะครับผมเจริญพร